สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sea of Conquest นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือผจญภัยล่าขุมทรัพย์โจรสลัดนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store ประเทศไทยนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่สู้กับคาเคนก่อนเลยหรือเปล่าในช่วงแรกนะนี่เปิดตัวมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่กัปตันเราครับ นี่ครับหลบ หลบไปแบบ easy เลยนะอันนี้จะเป็นช่วงที่แบบเปิดเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับเกมนี้จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องที่เขากำหนดมามีภารกิจให้ทำนู่นนี่นั่นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูกันนะว่ามีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนนะครับนี่เอาชีวิตรอดจากท้องทะเลนะครับในบทที่หนึ่งกันนะครับอันนี้จะเป็นการออกเรือแล้วนะครับเราจะเห็นภาพบรรยากาศประมาณนี้นะการสู้ของเกมนี้รู้สึกจะมีสองแบบนะครับที่เป็นเรือสู้กันแล้วก็ต่อสู้กับอ่าลูกเรือของสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มันจะมีบทสนทนาแล้วก็เรื่องราวการแนะนำเกี่ยวกับพวกตัวละครเนื้อเรื่องหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรือเนี่ยเราสามารถสร้างเขาเรียกอะไร บัญชาการนะครับตั้งถิ่นฐานเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ได้นะเนี่ยครับมันจะเป็นห้องอ่ะใครที่เคยเล่นเกมอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เป็นเกม Survival ที่มันเป็นการสร้างแบบเนี้ยผมนึกชื่อเกมไม่ออกแล้วมีหลายเกมนะแต่ว่าตอนเราออกไปสู้ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ
She's patched up well enough.
แต่เปลี่ยนจากแบบที่เราอยู่ในบ้านนะครับมาอยู่บนเรือแทนเออทำนองนั้นอะไรทำนองนั้น
Avast ye scurvy biscuit eaters!
นี่ครับ อ่าบทที่หนึ่งนะครับ
Get this ship yonder!
มามาที่ตรงนี้หน่อยนะครับหอคอย
Now we're talking.
อ่ะกดข้ามเลย มาตรงนี้ก่อน
Us to plot our new route.
ปึ๊บ นี่
Well, well, if it ain't the gift of Betty Sharp.
อ่า
Lovely day for a dip, huh? Let me get this straight.
อ่ะช่วยเขา
You stole my golden compass.
ฟึบ มีเรือมาว่ะท่านผู้ชม
To the sea. Damn it!
มีเรือมามีเรือมา
Stinks like the stench of
เอาไงดี
fish.
ติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับก็คืออาวุธของเรานะ นี่
I only
เฮ้ยแปลไทยถือว่าใช้ได้อยู่นะ
to send my message.
อ่ะ ออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะตีกันแล้วนะครับ
Full sail! Don't keep me old rival waiting too long.
นี่มา มากันหน่อยมากันหน่อย ชึบ นี่ครับอันนี้จะเป็นรูปแบบการสู้แบบหนึ่งนะครับที่แบบเรือสู้กันนะ อันนี้จะเป็นเรือสู้กันนะครับเราใช้เรือโจมตีกันแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเวลาที่เราขึ้นเรือฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะครับก็จะเป็นพวกลูกเรือเราสู้กันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ แต่ผมชอบรูปแบบการเล่นแบบนี้มากกว่า นี่ จัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น นี่ จัดไปจัดไป นี่ ชึบ อืม เรียบร้อยครับผม แบบนี้เรียบร้อย นี่ ทีนี้เราก็ไปตามภารกิจต่อ คือมันจะเล่นตามภารกิจไปเรื่อยนะครับ ภารกิจมันจะมีเนื้อเรื่องนะ แล้วก็ค่อยๆปลดล็อกตัว เมนูต่างๆเพิ่มเติมนะ ครับ
Could be the golden compass of Constantine, the Pirate King.
ได้เข็มทิศมา โอเค บทที่หนึ่ง
Legend says
รับของรางวัล แค่นี้เหรอ
precious treasures.
คือบทที่หนึ่งง่ายแท้ล่ะ อันนี้มันเริ่มบทที่สองเลยนะครับ สหายกับ ศัตรู
We'll work it out eventually. What's our current situation, Rocky?
มาเก็บของครับ โอ้โห เหมือนแบบตัวแมปจะกว้างมากเลยท่านผู้ชมครับ ดูดิ สุดจัดเลยนะ ไปครับ ไปต่อ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยนะ อ่า มัน มันหยุดไม่ได้เหรอวะ อยากเก็บของอ่ะ
Friendly. They don't look friendly.
อยากเก็บของได้ไหม ไม่ให้เก็บอีก โอ้ my god คือเราต้องตีกับเขาให้ได้เลยใช่ไหม คือแบบอยากจะเก็บไอเทมนี้มันอยู่ข้างทางอ่ะ เขาก็ไม่ให้เราเก็บนะ อันนี้เราสามารถเปิด auto ได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะสบายขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ตัวละครมี skill ด้วยนะ นี่ครับมันจะเป็นฮีโร่นะ ที่เราสามารถกด skill ที่ตัวละครของเราได้นั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่จัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น ดูครับ นี่ครับ จัดไป นิดเดียวครับ skill อัดไป บุ้ม เรียบร้อยครับผม จมได้เรียบร้อยแล้วนะ Victory นะครับ เก็บของได้ไหมอ่ะ
What's the need in her name? Mad Dog needs no reasons.
โอเค ทำไมมันกดเก็บอะไรไม่ได้เลย มันจะฟิกอะไรขนาดนั้น นี่ครับ อ่า
Hello, mateys!
กดข้ามเลย
Isn't that Mad Dog's?
กดข้ามเลย
Nah, only been back a few days.
โอเค
You ain't getting far in that.
นี่ครับ ทำการสร้างเพิ่มนะ
In the whole ship.
อันนี้จะเป็นอัปเกรดเรือของเราปึ๊บ แต่จริงๆครับ เวลาเล่นไปเรื่อยๆ สังเกตนะ มันจะมีเรืออื่นๆ เพิ่มเติมที่เราสามารถปลดล็อกได้นั่นเองคุณผู้ชมครับ มันจะเพิ่มความสามารถของเรือเรา
Bad for an old man.
อ่ะ
Good to see your craftsmanship.
จะติดตั้งอะไรโอเค ได้อะไรมา
Reliable.
อ่ะ อัปเกรดครับ มีห้องเพิ่มเติมครับ สร้างไปเลย คือห้องพี่จะเยอะมากเลยนะ มันทำเป็นห้องเล็กๆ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 อะไรแบบนี้นะ ชึบ โอเค ใส่คนงานเข้าไปครับ อ่ะ ครบเรียบร้อยแล้วสี่คน สบายครับ ไปตรงนี้ต่อนะครับ ภารกิจเรียบร้อยครับ สร้างห้องต่อ มาตรงนี้เลย สร้างไปครับติ๊กถูก พอสร้างเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเอาคนงานเข้าไปด้วยนะ เหมือนห้องที่ผ่านมา ใช่ไหม มีไหม อันนี้เป็นคลังเฉยๆนะครับ ไม่ต้องใช้คนงาน โอเค เราก็ไปด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง สร้างต่อ ตัวนี้เลยเขาฟลิกมาแบบนี้ จัดไปเลย ใช้เวลาในการสร้างประมาณสามวิ อ่ะ อันนี้ใช้คนงานสองคนนะครับ ก็ยัดลงไปนะ อันนี้จริงๆสามารถอัปเกรดได้ใช่ไหม อันนี้อัปเกรดนะ เร่งความเร็วได้นะครับ แต่จริงๆในช่วงแรกอ่ะมันใช้เวลาแค่ประมาณ อ่าสิบวิหรืออะไรแบบนี้เองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเร่งอะไรมัน เนี่ย อัปเกรดไป นะ ที่เหลือนะครับ เราก็ต้องออกมาเล่นตามตัวภารกิจนะครับ อันนี้เราได้ภารกิจอันสุดท้ายครบแล้ว เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนอันอื่นนะ สิ่งประดิษฐ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
Time to get
โอเค
Follow the direction of the
ออกมาด้านนอกครับ กดเลย
And away we go!
ปึ๊บ อ้าวเฮ้ย คือมันทัชสกรีนไม่โดนหรือว่ามันยังไง คือมันบั๊กหรือมันอะไร อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะท่านผู้ชม เรามาด้านขวาล่างดีกว่า ด้านขวาล่างมันจะมีฮีโร่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแบบการ battle แบบ อาร์ พี จี ด้วยครับ ที่มันเป็นแบบ อ่า turn based หรืออะไรแบบนี้นะ เออ มันก็จะมีตัวละครพวกเนี้ย ให้เราแบบหามาใช้นะครับ
With beauty.
กาชาแน่นอนนะ ไม่ต้องส่ง เอ้ย เอาอ่ะ เหมือน อ่า Pirate of Caribbean เอ้ย Caribbean ใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้ว ที่ อ่า จอห์นนี่เดปเล่นอ่ะ แจ็คสเปโร่อ่ะ ตัวละครแบบออกแบบมาดี เฮ้ย ตัวนี้ ว้าว อันนี้ระดับพวก อ่า epic นะ มีสีฟ้าด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมแบบนี้นะครับ ที่สามารถออกล่าสมบัตินะครับ ในแผนที่ขนาดใหญ่แบบนี้นะ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ มีภาษาไทยด้วย ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ